คุณผู้ชมครับสำหรับประชาชนอย่างเราท่านเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าวันใดวันหนึ่งขึ้นมาเกิดต้องขึ้นโรงขึ้นศาลต้องเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมเราควรจะรู้ว่าหน่วยงานไหนทำหน้าที่อะไรหน่วยงานไหนที่เราจะต้องไปร้องเรียนหากไม่สามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมติดตามได้จากรายงานนี้ครับ ในกระบวนการยุติธรรมหน่วยงานตำรวจถือเป็นหน่วยงานแรกทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนจับกุมทำสำนวนความเห็นควรหรือไม่ควรสั่งฟ้องจากนั้นหน่วยงานที่2คือพนักงานอัยการจะทำหน้าที่ตรวจสอบสำนวนตำรวจและมีคำสั่งฟ้องต่อศาลหน่วยงานที่3ศาลยุติธรรมจะทำหน้าที่พิจารณาคดีที่อัยการฟ้องและมีคำพิพากษาหน่วยงานที่4พนักงานคุมประพฤติทำหน้าที่ควบคุมและสอดส่องความประพฤติของผู้กระทำผิดที่ศาลรอลงอาญาเมื่อคดีถึงที่สุดเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หน่วยงานที่5นะครับจะทำหน้าที่ควบคุมหรือปล่อยตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยตามคำสั่งศาลทั้งนี้บทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 53 รัฐต้องดูแลให้มีการปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและตามมาตรา 27 บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายและมีสิทธิเสรีภาพได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันหากประชาชนพบเจ้าหน้าที่ที่ไม่อำนวยการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเช่นเป็นเจ้าพนักงานในตำแหน่งประวิงการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปอย่างล่าช้าไม่ยอมรับแจ้งความหรือกระทำด้วยประการใดๆให้ผู้ที่อยู่ในระหว่างคุมขังหลุดพ้นจากการคุมขังหรือเรียกรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสามารถร้องเรียนต่อสำนักงานปปช.แบบเป็นลายลักษณ์อักษรหรือแจ้งเบาะแสร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์สำนักงานปปช.ภาค 1 ถึง 9 หรือจะร้องเรียนผ่านทางโทรศัพท์สำนักงานปปช.หมายเลข 1205 นอกจากนั้นยังสามารถร้องเรียนผ่านทางเครือข่ายเฝ้าระวังหรือหากจะร้องเรียนด้วยวาจาต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโดยพนักงานเจ้าหน้าที่จะทำการบันทึกคำกล่าวหาไว้เป็นพยานหลักฐานและหากผลพิสูจน์ปรากฏออกมาว่าเจ้าหน้าที่กระทำผิดจริงจะมีบทลงโทษทั้งทางอาญาและทางวินัยยังไม่หมดครับเพราะว่าท่านสามารถร้องเรียนผ่านช่องทางอื่นๆอย่างไม่เป็นทางการทั้งทาง Facebook และทางแอปพลิเคชัน LINE ได้ด้วยครับ